ตัดสิน คณะผู้ควบคุมทีมร่วมในการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ หก โดยมีการแข่งขันกีฬาในค่ำคืนนี้ และเมื่อจบการแข่งขัน
คือพระพุทธมหานวมินทร์การ
และ ภาคสอง ผู้แทนจากครับผู้แทนจากกทภาคสี่ครับ
สมุทรสาครและจังหวัดสระแก้วค่ะ ภาคหนึ่ง
เชิญผู้แทนทั้งห้าภาคครับถ่ายรูปร่วมกันกับ เสร็จจากกาญจนบุรีก็ตราดครับเชิญครับ ภาคหนึ่งนะครับ
นครนายกนะคะ
ที่กำลังรับอยู่นี่คือนนทบุรีครับ
ต่อด้วยจังหวัด เป็นเมืองแม่น้ำที่มีปลาเหมือนกับกาญจนบุรีนะคะมีพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งแล้วก็มีหาดดอกเกดนะคะของกาฬสินธุ์เขื่อนอุบลรัตน์มีบางแสนสองนะคะที่นี่ซึ่งเป็นฤดูฝนนะคะทุ่งกระเจียวมีน้ำตกตาดชาวลาวที่อยู่ริมฝั่งอีสานเลยนะคะเป็นมีอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะคะ มีลำนะคะแล้วก็เป็นเมืองของ ชาวมหาสารคามเป็นตักกศิลาเมืองพระอาทิตย์ตกที่นั่นโรแมนติกมากนะคะ แล้วก็มีหาดข้าวยำนะคะแล้วเขาก็จะมีลิเกฮูรูนะคะเป็นพุทธธรรมของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่นะคะมีอุทยานแห่งชาติมีเกาะลิบงและที่นี่ตกคลองลานนะคะก็ขึ้นม่านย่าม่านที่วัดภูมินทร์มีงาช้างดำเสารีพ่อขุนงำเมืองนะคะมีภูลังกาแล้วก็อาหารแก้วแล้วก็มีพระที่เราเคารพนับถือนะคะมีเขาค้อมีภูทับเบิกมีพระธาตุพิกำย้อยนะคะมีบ้านประทับใจนะคะมีบ้านเจ้าเมืองแพะเมืองปายนะคะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็เป็นแหล่งที่มีอุทยานแห่งชาติ